พาไปเอาตุน ไอ้นี่นี่ จับจับใส่ถุง โอ้เอาคือบ่ปลดเบ็ดออกนี่ปลดได้บ่
เอ้ามันสิปลดได้บ่เนาะ
ตัวใดที่บ่ตายก็จะเอาไปเลี้ยงนะครับ ให้ออกก็ไม่ยอมออกนะ บอกว่าแปดปีแปดปีก็ <laughs> นี่ นี่ครับเดี๋ยว พาไปเอาตุน <laughs> ไอ้ลุมไหน ตายปะ
บ่ตายนะเห็นว่าเนี่ย
เอ้านี่ ตุน ตัวตุนสดๆเอาจับใส่นี่นี่ จับจับใส่ถุง โอ้เอาคือบ่ปลดเบ็ดออกเลยปลดได้ปะ
เอ้ามันสิปลดได้บ่เนาะเอาให้แม่ปลดเด้อ
เอาใส่ เอาตัวทำนั่นนะ
อืม
ได้ ได้แล้วนี่ถุง นี่ครับตุน ตัวใดที่บ่ตายก็จะเอาไปเลี้ยงนะครับ ถ้าตายก็ตายก็ตายไปนะ โอเคครับก็ ประมาณนี้เนาะ ก็เป็นให้ยางนะครับ มาเอาตุนนะครับตอนนี้ ตุนก็กินยางนะครับบ่ใส่กับบ่ได้เนาะ บรรยากาศกำลังดีนะครับตอนนี้ก็เป็น ไร่นะครับ เป็นไร่เป็นสวน ยางพารา อันนี้เป็น ต้นยางที่ปลูกใหม่นะครับ โอ้ยางตั้งแต่ข้างบนพุ่นนะครับมาลงมา ที่เห็นเป็นทิวปลาลงมานี่นะครับก็เป็นยางหน่อยทั้งหมดนะครับ ยี่ประมาณ ยี่สิบไร่ได้นะครับ ประมาณยี่สิบไร่ได้ ได้ตัวหนึ่งแล้วเนี่ย <laughs> ครับ
เออ จะดักเหรอ
ใช่ดักเอาใส่ใส่ใส่เบ็ดเอาเนี่ย
เออเยอะเลย
ครับ เยอะ
เป็นรูหมดเลยไม่ออก
ซ่อมแล้วซ่อมอีกยาย ซ่อมไม่ แล้วสักที ให้ออกก็ไม่ยอมออกนะ
เออไม่ยอม
บอกว่าแปดปีแปดปีก็
เดินด้วยโหยไม่จะทำอะไรได้แล้ว
<laughs> เออ
เออ ไม่ยอมออกทีเดียว
ขาวตุ้ย นี่คุณยายก็ขายเนี่ย
บุเดียวก็หกบุเดียวก็หกหอย
เดี๋ยว ถ้าเบิ่งก่อนนะครับถ้า ฝนมันตกแห้งก็อาจจะได้เศร้านะ อันนี้ฝนก็ตกปล่อยๆเนาะ ดูบ้างเบิ่งฟังฝนครับ ฝนก็ตก สังเกตว่า สังเกตว่าจะขาวนะครับเป็นหมอกขาวมา อันนี้อยู่ใต้ร่มกล้วยนะครับ อ่ะนี่อยู่ใต้ร่มกล้วยก็ได้บ่เปียกนะครับรอเบิ่งว่า ฝนสิ แห้งขนาดใดนะครับ ก็รอดูเนาะ ปุ๋ยก็ไม่ได้เยอะนะครับปุ๋ยถุงหนึ่ง เนี่ย ปุ๋ยถุงหนึ่งเดี๋ยวใส่ปุ๋ยนะครับ เนี่ยต้นยางครับประมาณนี้เนาะต้นยางก็ ตุน กิน พวกต้นใหญ่กับต้นใหญ่ครับ มาแล้วฝนก็ได้ ประมาณนี้ฝนตก ฝนตกเลย โอ้ยน่าจะหยุดไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวหว่านปุ๋ยกัน
พูดไปแม่สิใส่ให้
เออเออ
แม่สิใส่ให้
<laughs>
อายุว่าไป
ไอ้
ไอ้ตัวเอฟซีบ่ได้ดอกกระไป
ฝนตก เมื่อ